เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
พูดเรื่องอะไร
พูดอะไรงั้นเหรอมาตีก้นฉันแล้วคิดจะเดินหนีไปง่ายๆแบบนี้หรือไง
ตีก้นเหรอยังไม่ได้โดนตัวเลยประสาทปะเนี่ย
แล้วจะมีไอ้บ้าที่ไหนยอมรับล่ะมากับเมียตัวเองแท้ๆแต่มาตีก้นคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะโรคจิต
เดี๋ยวนะ ผมโอบเมียมาแบบนี้แล้วจะเอามือไหนไปตีเล่าคิดบ้างสิ ถ้าไม่เชื่อนะ ถามเมียผมดูก็ได้ ยืนนิ่งอะไรอะ ตอบไปดิ
เออ ใช่ค่ะแฟนฉันเนี่ยเขายังไม่ทำอะไรคุณเลยนะคะ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม ไป
นี่คุณเป็นอะไรไหมคะ
เธอไม่ได้เป็นไร เลิกยุ่งสักทีสิ ไป
ช่วยด้วย เธอขอความช่วยเหลือนี่ ฉันต้องช่วยเธอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันขอยืมก่อนนะคะ เออคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่เขาบอกแล้วไงอย่ามายุ่งกับเราอ่ะ
เอ่อคือว่าฉันก็แค่อยากจะมาขอโทษที่ฉันโวยวายใส่คุณเยอะไปหน่อยอะ
ขอโทษนะ โอเครับคำขอโทษก็ได้จบยัง
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ไป
อ่ะนี่ค่ะคุณลืมขวดน้ำไว้ที่เครื่องออกกำลังกายอ่ะเดี๋ยวฉันเอาใส่กระเป๋าให้นะคะ ฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จบแล้วใช่ปะ ไป รอเนี่ย เช แจหายไปไหนวะ เนี่ย เอากุญแจไปไว้ไหนฮะ
เออ หนูจะไปรู้ได้ไงอะพี่บอสตอนที่พี่ออกกำลังกายพี่อาจจะเผลอทำตกหรือเปล่า
ได้ไม่รู้ใช่ไหม งั้นเหมือนนี่เลย มา
พี่จะไปไหนอะ พี่จะทำอะไรอะ
นี่ รออยู่นี่นะห้ามไปไหนเดี๋ยวไปหากุญแจแล้วเดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยพี่บอสพี่บอสพี่พี่ทำอย่างนี้นะพี่บอสเปิดประตูพี่บอสพี่บอสพี่บอสมาดูให้หนูหน่อยพี่บอสพี่บอส
หายไปไหนวะ
โอ๊
ยโอ๊ย คุณ คุณช่วยฉันหน่อยสิ ฉันปวดแขนมากเลยอะนะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย
ผมว่าคุณน่าจะเล่นผิดท่ามั้งครับมันก็เลยปวดเดี๋ยวผมสอนเล่น เอามือข้างนี้จับตรงนี้ ขวาแล้วก็ค่อยๆดันเข้ามา ปึ๊บตอนลงก็ก็ปล่อย เกร็งไว้ด้วย อืมแบบนี้แหละ
คุณ เวลาคุณออกกำลังกายเนี่ย มันดูเท่มากเลยนะเนี่ย แต่น่าเสียดายจังเลยอ่ะ คุณมีเมียแล้ว
เออ คราวหลังก็เล่น safe safe ตัวเองหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเจ็บเอา
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิคุณ ไหนๆคุณก็มาแล้วเนี่ย งั้นคุณช่วยนวดไหล่ให้ฉันหน่อยสิ นะ
ได้ครับ ขอโทษนะครับ
นี่ คุณนวดเก่งจังเลยอ่ะ
จริงนะครับ
อืม ฉันรู้สึกดีมากเลยนะเนี่ย แต่ว่า ฉันหายปวดแล้ว แล้วคุณจะรังเกียจไหมคะ ถ้าฉันจะขอให้คุณช่วยสอนฉันเล่น อันโน้นหน่อยอะนะคะ คือฉันไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอ่ะ กลัวว่าเล่นไปแล้วเนี่ยมันจะเจ็บตัวอีก
ได้ครับเดี๋ยวผมสอนให้
งั้นไปเลยค่ะ
เครื่องนี้นะมันจะช่วยเรื่องขาครับต้องเอาขาเข้าไปข้างในแล้วก็อาออกแล้วสองมือจับแบบนี้ชิดขึ้น อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้ นี่นะนั่งลงแล้วก็เอาขาเข้ามาสองข้างโอเคแล้วก็มือจับอกเชิดแล้วก็อ้าออก
โอ้โห คุณนี่เก่งจังเลยนะเนี่ย แต่ว่าฉันยังดูไม่ทันอ่ะ คุณช่วยเล่นให้ฉันดูอีกสักรอบนึงได้ไหมนะ ขออีกรอบเดียว
ได้สิครับชิวๆนี่ แล้วก็วาดขาออกแบบนี้แล้วก็จะหุบขาเอ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันก็อยากจะรู้ว่าขาคุณเนี่ย มันจะแข็งแรงสักแค่ไหนเชียว
เอาออกให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณอย่าเผลอปล่อยขานะ ไม่งั้นเนี่ยมือถือคุณพังแน่ๆ เพราะงั้นเนี่ยทำขาให้มันแข็งแรงแข็งแรงไว้นะ
เออ
สู้ๆ
เออคุณกลับมาออกให้ผมก่อนสิแล้วจะเอาออกไงวะเฮ้ย
คุณ
นี่คุณรีบหนีไปเร็วตอนนี้ฉันยื้อเวลาไว้ให้คุณแล้ว
ฉันขอบคุณมากเลยนะที่คุณช่วยฉันไว้ถ้าฉันไม่ได้คุณนี่ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
โอ้ยค่อยมาขอบคุณวันหลังก็ได้ ตอนนี้รีบหนีกันไปก่อนเถอะไป
จะหนีไปไหนเหรอ เราคิดจริงๆเหรอว่าจะหนีไม่พ้น ส่วนเธอ เจอคนจริงให้แล้วไง แต่ฉันก็รู้แล้วกุญแจฉันอยู่ไหน อีนางตัวดี ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านมากนะใช่ไหม ได้
อย่าทำอะไรเขาเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของหนูเองอะหนูไม่น่าคิดหนีจากพี่เลย
เหรอ ตอนนี้สำเนียกได้แล้วใช่ปะว่าเมียควรเชื่อฟังผัวมากแค่ไหน
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้เนี่ยหนูจะเชื่อฟังพี่ทุกอย่างเลยนะ
ดีมาก รู้ไว้ด้วย ว่าหนู เป็นของพี่เว้ย
เธอไม่ใช่ของแก
โอ้ยเจ็บจังวะเนี่ย นี่กุญแจ นี่คุณโอเคใช่ไหม
ค่ะ
ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงมา ฉันว่าคุณเนี่ยรีบหนีไปก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมาอีกเนี่ยไปแล้วไป
ฉันไม่หนีค่ะ ฉันพยายามหนีมาตลอด แล้วฉันก็หนีมาหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ฉันจะรอตำรวจมา เพื่อให้ไอ้เลวนี่เนี่ย มันได้ชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับฉัน ถึงจะเป็นสามีภรรยากัน แต่มันก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายฉันแบบนี้ค่ะ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่หนีต่อไปละ ยังไงก็ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่คุณช่วยฉันไว้อะ